มหัศจรรย์แห่งตัวเลข ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ 8 ตัวเลขมหัศจรรย์หลังเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีก้าสเปน เปิด 8 ตัวเลขน่ารู้ของเรอัลมาดริดหลังประกาศศักดาซิวแชมป์ลาลีก้าเรียบร้อยแล้วเซเนดินซีดานกุนซือเรอัลมาดริดพาราชันชุดขาวผงาดคว้าแชมป์ลาลีก้าสเปนฤดูกาล 2019-2020 ได้สำเร็จหลังจากเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบียาเรอัล2-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมีคะแนนเพิ่มเป็น 86 แต้มจากการลงแข่ง 37 นัดทิ้งห่างบาร์เซโลนาที่พลาดท่าแพ้คาบ้านให้กับโอซาซูน่าไป 1-2 ถึง 7 แต้มโดยเกมปิดซีซั่นของราชันชุดขาวคือการบุกไปเยือนเลกาเนสในวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคมนี้สำหรับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของเรอัลมาดริดมีสถิติและตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ 0 เรอัลมาดริดไม่แพ้บาร์เซโลนาเลยในซีซั่นนี้แถมยังไม่เสียประตูจาก 2 นัดที่เจอกันอีกด้วยนั่นคือเสมอ 0-0 และเอาชนะไปได้ 2-0 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำได้นับตั้งแต่ฤดูกาล 1974-75 เลยทีเดียว 2. เซเนดินซีดานพาราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลีก้าได้เป็นสมัยที่ 2 ในการคุมทีมของตัวเองหลังหนแรกทำได้เมื่อฤดูกาล 2006 ถึง 2007 11 นี่เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ 11 ของเซเนดินซีดานในฐานะกุนซือเรอัลมาดริด 19 ซีดานคุมมาดริด 209 เกมได้ไป 11 แชมป์หรือคิดเฉลี่ยได้แชมป์ทุกๆ 19 เกมโดยมีแค่มิเกล มูยอสที่ได้แชมป์มากกว่าที่ 14 รายการจากการคุมทีม 605 นัด 21 เฟกรองเมนดี้เป็นนักเตะคนที่ 21 ของเรอัลมาดริดที่ทำประตูได้ในฤดูกาลนี้ส่งผลให้เป็นทีมที่มีนักเตะแตกต่างกันที่ทำประตูได้เยอะสุดในซีซั่นเดียว 22 เซอร์กิโอ รามอสและมาซิโลได้แชมป์ 22 รายการร่วมกับเรอัลมาดริดทำให้ตอนนี้เป็นรองแค่ปาโกเจนโตที่ได้แชมป์มากกว่าที่ 23 รายการ 34 เรอัลมาดริดได้แชมป์ลาลีก้าเป็นสมัยที่ 34 มากที่สุดในลีกขณะที่บาร์เซโลนาตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่ 26 สมัย 79 บาร์เซโลนาเก็บได้ 79 คะแนนหลังผ่านไป 37 นัดซึ่งน้อยสุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2007-2008 64 แต้มที่จบด้วยอันดับ 3 และทั้งหมดนี่คือ 8 ตัวเลขมหัศจรรย์หลังเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีก้าสเปนอย่างยิ่งใหญ่เหนือบาร์เซโลนาฤดูกาล 2019-2020 ติดตามความมันความสะใจของฟุตบอลลาลีก้าได้ที่นี่ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ